ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ตำบลดงมหาวัน ต่อกับตำบลทุ่งก่อ น้ำท่วมข้าว พี่น้อง มิด เพราะข้าวมันยังน้อยนะ ข้าวมันเล็ก ข้าวมันยังถึงคืบคืบเดียว น้ำก็พอท่วมให้มิดพอดี คันนาบางคันก็ยังโผล่อยู่นะครับ แต่ว่าข้าวมันน้อยยังว่าน่ะเนาะ ฝนก็กำลังมาอยู่พุ่น น้ำจะไหลออกมาจากทางทิศตะวันออก จะไหลลงสู่แม่น้ำกก น้ำกกขึ้น อ่ะ สบายใจ รอบสามคงจะมาถ้าน้ำลดลง เป็นหน้า รอบสองผ่านไปแล้ว รอบแรกถ่วมเมล็ดข้าวใหม่ๆน้อยๆตาย ปั่นทำรอบสองเป็นนาน้ำตม ข้าวกำลังขึ้นได้สิบเซน ถ้าหาวันหกวันก็คาดว่า <laughs> จะได้ทำรอบสาม เบิดแนวข้าวปลูกแล้วพี่น้องเอ้ย ดีเป็นผู้เฮ็ดแนวข้าวปลูกขายสอบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแปดร้อยตามแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังตกมาแมบมาแมบอยู่นี่แหละน้ำท่วมสูงโปรดระมัดระวังเด้อพี่น้องโอ้มาเบิ่งทะเลทะเลทราย <laughs> ทะเลน้ำทะเลน้ำท่วมทงอ่ะลดลงนั้นนิดหน่อยแหละพี่น้องเช้านี่ก็รู้สึกว่าหนักกว่านี้ลดลงนิดหน่อยแล้วไปได้ไปได้รถยนต์ไปได้สบายอยู่บัดนี้ก็ลดลงบ้างแล้วล่ะคันฝนบ่มาเติมอีกพี่น้องเอ้ยเข้ามิดมิดจ้อย มิดจ้อยมิดจิลี คุณ นะครับที่เวียงเชียงรุ้งนะครับ เวียงเชียงรุ้ง รถสัญจรไปมา เออก็ไปได้อยู่พี่น้องรถเก๋งก็ไปได้อยู่ เออจักรยานก็โอเคอยู่ไปได้อยู่ท่วมไม่ไม่ถึงท่อพี่น้อง เมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ ออกมาบริการประชาชน คนเฮากับมักอยากมาเล่นน้ำเนาะ อ่าไปก็ไปไปไป อ่าไป อ่ะก็คาดว่า คาดว่าอีก สักคันบ่เติมมาอีกก็คาดว่าสิบกนะครับเนาะ บกลงเรื่อยๆอยู่ มันช่องทางหาทางออกบ่มีพี่น้อง มันทางออกมันน้อย ล้นถนนน่ะทางออกมีทางออกช่องเดียวป้องเดียว ทางระบายน้ำมันน้อย โอ้หน่อกล้วย ปีเพิ่นงามเว้ย นี่ทางด้านสะพานเนี่ยช่องทางออกมันมีอย่างว่านะพี่น้องมันทางออกมัน หน่อย ก็มีอยู่แค่ เนี่ย <laughs> นี่ คือ คลองร่องหวายเนี่ยตอนบนนะครับพี่น้อง มันล้นออกจากล้นทะลุทะลักเข้า จากแม่น้ำเพื่อ ล้นเข้าทุ่งนาแล้วจัง เลี้ยวลงมาน้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้มันบ้านป่าเล่านะครับ ในระหว่างป่าเล่า มันก็ภัยธรรมชาติพี่น้อง แล้วมันก็ลากทรายก็ไปอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจมา มาเบิ่ง บริการประชาชนบริการ อ่ะไปได้อยู่เนาะรถเครื่องรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ไปได้สบายอยู่ ลดลงแล้วล่ะ <sighs> ทางออกทางเดียว เดี๋ยวมันจะเตือนไม่อีกโว้ฝนฝนทั้งเทิงฝนยังครึ้ม เมฆหมอกเมฆ หนาแน่นเข้ามาอีกแล้ว รถตามด่านเนาะไอเนี่ย อ่ะไป เขาแป้งนี่ก็ไหลลงห้องวายอยู่น้องมัน ไหลลงลงวายไหลลงห้อง เขามาขามอ๋อ อ่ะ นี่หน่วยงานใดเลยมาเนี่ยอบต อบต น้ำท่วมสูงโปรด ระวัง ห้วย สายเน็ตนี่ดึงสายเน็ตนี่ดึงขึ้นมาบ่นี่ เดี๋ยวมันห้อยมันห้อยขี่กระเตอะมันขังไปสนดอกเด้ ว่ามันน้ำบกลงสนดอก
ครับ
ว่ามันเงื่อนสายเน็ต สายขี่กระเตอะ
เออน้ำไหลแล้ว
เอาดึงดึงเที่ยวไว้นี่มัน
โอ้นี่ไล่เออไล่ไล่อยู่
ย้อนลงในน้ำไหลย่านมันขาดของ
โอ้ย